สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ดูหนังครับดูหนัง
วันนี้มาพบกับ
สมหมาย Channel ครับผม
สวัสดีครับผมครับช่อง
คนเก่าคนเดิมครับผม
Winai Sutthi นะครับสวัสดี ผู้ติดตามทุกท่านทางช่อง YouTube นะครับ
ครับผม ช่อง YouTube
สมหมาย
สมหมาย Channel
Channel <laughs> มาก่อนครับ
มาก่อนมาก่อน
หาทางไม่เจอ <laughs> นึกว่าหนังอยู่ฉายอยู่บ้านยางก็ไม่ได้รู้ว่ามาอยู่ ฉายอยู่บ้านมะค่าใต้
มาขาใต้สองที่สองที่วันนี้
ใน สองที่วันนี้ งานนี้เขา
งานกฐิน
งานกฐิน เริ่มวันไหนน้องกฐิน
เริ่ม เริ่มวันนี้
เริ่มวันนี้
คืนแรก
คืนแรก
ครับผม
เอาหนังของหน่วยไหนนี่
น้องใหม่บ้านมะค่าใต้
น้องใหม่บ้านมะค่าใต้
ชื่อหน่วยนะครับชื่อหน่วย
ชื่อหน่วยไม่ใช่น้องใหม่แต่น้องใหม่อยู่
ใช่ น้องใหม่อยู่ครับ
ทั้งน้องใหม่แล้วก็
ใช่
ชื่อก็น้องใหม่
ชื่อก็น้องใหม่
น้องใหม่ภาพยนตร์
ใช่ทีมงานน้องใหม่
ทีมงานนี่อาจารย์ถ่ายเรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วครับผมเดี๋ยวถึงไหนลุยเลย
<laughs> ลุยอ่ะ
ลุยลุย
ต่อเลยครับผม วันนี้มาบ้านมะค่าใต้นะครับตำบล บ้านยางนะอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ ก็มาติดตามหน่วยของน้องใหม่ภาพยนตร์นะครับ เป็นหน่วยมาจาก บ้านไหนยังไม่รู้นะครับทีมงานไปไหนหมดนะ มามืดแล้วนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างใน โอ้โหแฉะครับฝน วันนี้ฝนแรงมาก นี่สงสัยจะเป็นเจ้าของนะครับ สวัสดีครับอาจารย์ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ๋อ โอ้หน้าทองเลยนะเนี่ย โอ้โหอันนี้เป็นเจ้าของเลยเนาะ
อ๋อไม่ครับ
เจ้าของ
เป็นคน
ทีมงาน
ครับ
เป็นทีมงานแล้วเจ้าของไปไหนหรอ
ของอยู่นู่นอยู่เข้าบ้านครับ
โอ้อยู่ข้างในบ้าน วันนี้ ก็มาฉายเนื่องในงานกฐินใช่ไหม
อ๋อยังครับ
อย่างอันนี้
ยังไม่ถึงกฐินมา
มาลองระบบ
ครับ
ก่อน แล้วกฐินจะตั้งตรงไหนนะ
กฐินฝั่งตะวันตกครับ
ลองตะวันตก อันนี้ก็วันนี้จะมาลองระบบทางนี้แล้วก็จะไป วันหลังก็จะไปตั้งใกล้กองกฐินทางโน้นหรือยังไง
ครับ
แต่วันนี้มาลองระบบก่อน แล้วก็โดนฝนพอดีเนาะ
ครับ
อันนี้หน่วยน้องใหม่ภาพยนตร์ บุรีรัมย์ อยู่บ้านอะไรครับ
บ้านบ้านนี่แหละครับบ้านมะค่า
มันมาค่าใต้เลย
ครับ
วันนี้ก็ มาครั้งแรกเหมือนกันนะครับสำหรับเอดมินนะ <laughs> ทางช่อง Winai Sutthi แล้วมาถ่ายลงนะ <laughs> โอ้โหอันนี้มีแต่ power ของประดิษฐ์เจริญครับหน้าทองนะอาจารย์ ข้างล่างเป็นของตัวไหนนะ อ๋อเป็นไรแล้วเห็นแต่ประดิษฐ์ข้างบนก็ ชื่นใจแล้วครับคลาสสิกมากเลยนะนี่ คลาสสิก อันนี้จอเท่าไหร่ครับ
8ครับ
จอ8 เมตร จอ8 เมตรแล้วก็ ตัวเบสเป็นพีกระแทกหลังหรือเปล่า
ตู้เอลครับ
ตัว L โอ้ตัว L เหมือนชื่อนุราภาพยนตร์ใช้หรือเปล่า
ครับ
แต่เหมือนกันเนาะ อันนี้ตัวเบสข้างละเท่าไหร่อ่ะ
12ครับ
ข้างละ12แต่เสียงกลางอยู่ข้างบน อันนั้น5 ใบใช่ไหม
ครับ
เสียงกลางแหลมเนาะ
ครับ
อันนี้power ตัวไหนขับเบสนะเดี๋ยวถามก่อนรู้ไหมจำได้ไหม
พระเบส สีล่างครับ
สีล่างเลย นี่ครับผมสีล่างนี่ขับเบส1 2 3 1 2 3 4ข้างบน
5
5
เป็น5ตัวดำ
ตัวดำ อันนี้ล่ะ
กลางครับ
อันตัวนี้กลับกลาง
ตัวนี้กลาง
ข้างบน
ข้างบนเป็นแหลม
เป็นแหลม โอ้มีแต่ สุดยอดเลยเนี่ย อนุรักษ์คลาสสิกเอาไว้กับประดิษฐ์เจริญ <laughs> อ๋อลองระบบอันนี้ได้ลองเสียงอย่าง
ยังครับ
โอ้มาผลอย่างนี้ก็เป็นยากลำบากหน่อยเนาะ
เป็นอุปสรรคอยู่
เป็นอุปสรรค อ๋อเดี๋ยวผมเดินดูก่อน
ครับผม
ดูระบบก่อนครับผม วันนี้ชมกันยาวๆนะฮะ ไม่มีการตัดต่อนะครับ นี่นะครับน้องใหม่ภาพยนตร์นะครับโอ้แสงสีครับผม เป็นตัวเบสตัว L นะครับ L อันนี้ตัวเบสตัว L ก็เป็น ตัวใช้ ตู้ คล้ายๆของชื่อนุราภาพยนตร์นะครับ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆก่อนว่าจะใช่หรือเปล่า มาทั้งฝนเลยนะครับวันนี้ มาทั้งฝน ดูครับ ตัว L อันนี้ตัว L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  ข้างบนนะครับ1 2 3 4 4 8 1 2 4 2 8 4 2 8 9 10 11 12นะ เนี่ยตัว L โอ้ลืมถามไปว่าดอก กี่นิ้ว น่าจะ18 นิ้วนะครับ อันนี้เป็น ผีหรือเปล่านะ ครับข้างบนนะครับผมเสียงกลางข้างบน ก็ประมาณ5 ใบด้วยกันนะครับ จอ8 เมตร ใช้ได้ครับ น้องใหม่ภาพยนตร์นะ วันนี้ก็มาทดสอบระบบ นะครับ ระบบ เสียง ก็มา ฝนก็มาพอดีนะฮะ เปียกชื้นเลยฮะ ดูนะครับนี่ อันนี้ไม่ต้องดูนะครับ เป็นของเล่น <laughs> น่าจะลองดูนะครับ ของเล่นตรงนี้ นี่เป็น โอ้ มีสีครับ ไฟงานครับผมจัดงาน ไฟโหลด เสียดายนะครับ ไม่ได้มาดูตอนกลางวัน นี่ น้ำ <laughs> เต็มเลยนะครับ ฝนตกหนักนะครับ ตั้งแต่เช้า วันนี้ทั้งวัน พายุกำลังเข้านะครับ FC ก็ ติดตามนะครับผมหน่วยของน้องใหม่ภาพยนตร์ เบอร์โทรก็ยังไม่รู้นะครับ เจ้าของ ยังไม่เห็นเลยว่าไปไหนนะ อันนี้ทีมงาน FC เพื่อที่มาฟังเสียง
พี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับนี่
สวัสดีครับ FC
ครับผม FC
ของ
หนังกลางแปลง
นี่เลยเจ้าของเขานี่แหละ
<laughs> นี่พูดคุยอะไรกันนี่นั่ง
ว่าเพิ่งพูดเคยตัวจริงแต่ Winai Sutthi
โล
บาท
โซเคยโมกเน่เนาะ
<laughs> สวัสดีแต่อยู่มันน้อง
แต่งี้เนาะโมเตอร์กระตุ้มตะกูเนาะ ไงจิตวิญญาชัยเนาะ
โม តមនុស្សច្រើនមិនយរណាករណានោះ
นี่จำสดับสเลง
ทีมงานนะใช่ป่ะ
เราทีมงานนี่
ចាំស្អែក នេះស្អែកបានแน่นอนเลย
อ๋อเมนเอกติด
បាទ តាំងលក ទីន
แต่ไงเนี่ยอ๋อแต่ไงเนี่ยลองสเลง
ជ្រុន យុបណា
ลองสลิงลอง
มาตินอตึกเลง
ก็อะไรก็
สายเพลิงอะไรเป็นกลุ่ม
ที่ตั้งนี้ตั้งรีบ
อ๋อ รีบทดสอบ
พงทรายรีบพงอ้อยพงอ้อยแย่พงพลึงพงอ้อยแย่นะเชื่อมพลึงดะโจดะอ้อย
บ้าน
รีบพอง
อยู่มารีมือสันเนาะ
พองปรุงดูว่าเรียบร้อย
ไม่จะทากระเทือนยังจะเดิมเนาะฮะ
ในไปเจือบเพลงเจือบอ้อยตัวพองเท่านั้นเลยเวีย
สะสันเนาะ
ระอักเตเวียเทิมเตือนว่ายุมุน
เพิ่มเตือนเมนอะไรมือ
หน่อย
นี่บ้านระบบเพลิงไงเนาะแต่สเลงกำเตือนลอง
ตึกเนี่ยโอ้ย น่ นี่
บาท
เสียงยังไม่ลอง
จำเอก
จำสะเอก
ស្អែកเต็มยศเลยមាន ភ្លើងមានអុយច្រើនជាងនេះមានស្ដីមានស្ដី
อ๋อ
មានភ្លើងឌី មកតាំងទៀតអូผมសល់ច្រើនហ្នឹងណា
មកទៀត
ฮะ มีสะเดยติดมาต่างติด
ច្រើនណាស់តភ្លើងពេញ ចោលនេះ ភ្លើងពេញ នេះទៀត
โอ้เจอนะตุ้มตึงเจงหมดเลยนี่
นี่
ยายที่ลัง
โอ้สะเอกเองก็ต้องโมติดเฮ้ยจ้ะ <laughs>
លំគេឡើយចូលឲ្យ ភ្លេងឡើយ
บรรยากาศมันโอ้เตอ
โอ้เพลงคลังหรอก
បាទ
มือตึกหลักข้างเลยเนาะมือ
ธรรมดาเอ้ยมันสเกนี่
តាំងរៀបតាំងតែងរបស់អីវាជួលណាងានហើយក៏រៀបរបស់ឈិករបស់អាណាខាតក៏ត្រួមមកដាក់អាណាខាតត្រួមមក เพิ่ม ចឹងណា
បាទ เจ้าเหย อันนี้นาเจ้าของหนังอ๋อ
นี่ให้เจ้าของเถ้าแก่
นี่เจ้าของเนาะสวัสดีแบบเต็มตัว
ครับสวัสดีครับ FC ของอาจารย์เว้ย
เจ้าน้อง วินัยสุทธิ
อาจารย์วินัย
<laughs> อ๋อนี่เมียนเบอร์โทรติดต่อติ
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยเนอะ
บาทเมียนเบอร์โทรติดต่อติ
มีอะไรเบอร์โทรเชื่อมันนมุกเตีย
โอ้นู่นเลยมุกเตียติดเนาะน้องบานปรับเตรียเนาะ
มือเบอร์โทรโอ้ย
บานติดต่อ โทรสัน นี่ทีมงานครับผม มานั่งดูก่อนเนาะว่าจะเอาแบบไหน
นั่งดูสั้นแน่บรรยากาศมันโอ้ยดี
<laughs> พรุ่งนี้ พรุ่งนี้ ไม่รู้จะฝนจะหยุดหรือเปล่านะ ถ้าหยุดก็ได้ดูระบบไฟเอามาลงเต็มที่ ใช่ไหม
จ่อย
เสกกันเนาะบานมือจะมือสั้น บานหมดทายตีบ <laughs> อันนี้ก็มี ช่องสมัยชแนลให้ติดต่อถามเอกตัวนี้เฮ้ยออตเนิมถามตอนแรกแล้วแกก็ไม่บอกเพราะแกยังไม่เปิดเฟซ ดูพอดีแกก็เปิดดูแกก็โทรมาบอกว่ามีอยู่บ้านมะค่าใต้ ก็เลยมา อ่ะ เบอร์โทรมาแล้ว
เบอร์โทรវាដាក់អាចោ10 เมตรណាចោ8 เมตรណាវាជឿเบอร์โทรมาនោះ គួយ
โอ้นี่มันประมาณจอน่ะจอมีกี่มี
10 เมตร មាន4 เมตรกับ6 เมตรโอ้
8
8 เมตร 6 เมตร
6 8 กับ 10
6 8 10นะ6
6 8 10
8 10นี่เบอร์ติดต่อเนี่ย
นี่ให้เบอร์นี่
094 263 7384นี่เบอร์ติดต่อครับ
7334
นะ
7334
73อ๋อ7334 094 263 7334นะฮะนี่เบอร์ติดต่อ
ครับ
โอ้อ่านยากเลย
បើដាក់ទៅចប់យកมือจะបាន
บ้าดาตัวจอยมือจะบ้าเหย
ដាក់បាយ សឲ្យជ្រុងអីទៅណូមជឺ
โน่หน่อย
ដាក់បាយ សឲ្យមើលឃើញលើ
โอ้ ก็ได้เห็นเจ้าของแล้ว
เจ้าของทั้งโลทั้งโบร
ทั้งรอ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 เลยนะ
จะของกลอទៀត
ยังไม่มีเมียเจ้าของยังไม่มีเมีย
อ๋อ ทีมงาน วันนี้ ได้แค่นี้พรุ่งนี้จะทำให้เต็มร้อย นะครับ
ครับพรุ่งนี้จะมีไฟชี้ฟ้าด้วยถ้าไม่ฝน
อืม น่าจะไม่ฝนนะ
บีมจะมีบีมด้วย
อันนี้ผมคลีกับเธอรู้ยังไง
ตัวบีม อันนี้จอ8 เมตรน้องใหม่ภาพยนตร์
แล้วก็จะเปิด
บ้านมะค่าใต้นะครับตำบลบ้านยาง
ไฟนี้ด้วยนี่
อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ น้องใหม่จริงๆครับหน่วยนี้ <laughs> สมชื่อเลย <laughs> สมชื่อสมชื่อ นะ อันนี้ไฟประดับ
ครับ
ไฟประดับ
แล้วก็ดึงของเจ้าของตัวเองด้วย
อ๋อนี่โอ้ผู้จัดการของเล่นด้วยนะ แน่นอนทั้งหนังทั้งของเล่นเลย ไม่อยู่หรอกซอบซาเลยเนาะ
ถ้าเขาลงเราก็ไม่ลงถ้าเขาไม่ลงเราก็ลง
เออ ใช่ใช่
น้องแต่ประปุ่นเต้นอยู่
ถ้าลูกค้าเข้ามาเราก็ไม่เอาของเราลง
นะ
แล้วก็ช่วยๆกันถ้าเขาไม่มาเราก็เอาลง
ครับผม อืม
ไม่ ร่างสนใจติดต่อบ้าน
สนใจติดต่อได้ อันนี้ดูระบบ power นะครับ อีกรอบหนึ่ง ของประดิษฐ์เจริญนะครับ คลาสสิกมากๆ เลยนะ ก็มีประดิษฐ์เจริญซาวด์นะครับ ข้างล่างจะเป็น power amp นะฮะ ตัวเก่าเนี่ยฮะ ประดิษฐ์เจริญที่รู้ๆ นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ สี่แท่นด้วยกันครับ ประดิษฐ์เจริญ ข้างบนก็จะเป็น power handmade หรือเปล่า นี่ หนึ่ง สอง สาม สามแท่นนี้ ทางนี้ก็จะเป็น mix แล้วก็ cross แล้วก็ EQ นะครับ ตามนี้ ฝั่งทางนู้นก็ระบบไฟนะครับ ไฟข้างหน้า mix power mixer ของ NPE ไมค์ NPE อ๋อ นี่ครับ โอ้ ฝนมาพอดี ทำให้ลำบากในการลองเสียงนะครับ นี่ฮะ พามาชมแบบมามืดแล้วครับ ต้องชมระยะอย่างนี้นะครับ ไม่ค่อยเห็น <laughs> ถ้าพรุ่งนี้มีโอกาสมีเวลาก็จะมาถ่ายอีกรอบหนึ่งให้ FC ทางช่อง Winai Sutthi ได้ดูได้ชมนะครับ ครับ อ่ะ ประมาณนี้นะครับผม ฝนเริ่มมาแล้ว ขอบคุณผู้ติดตามทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พามาชมน้องใหม่ภาพยนตร์บุรีรัมย์นะครับ สำหรับเจ้าภาพท่านใดที่ต้องการหนังกลางแปลง หรือมหรสพสมโภชนะครับ เกี่ยวกับหนังก็ติดต่อได้นะครับ น้องใหม่ภาพยนตร์ฮะ ตามเบอร์โทรที่อยู่ในคลิปนะครับ ดูให้จบก็จะรู้ว่าเบอร์โทรอะไรนะครับ ติดต่อได้นะครับผม น้องใหม่ภาพยนตร์ คลิปนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ